สวัสดีครับวันนี้ MAX NUMMMM จะพาเที่ยววัด วัดโพธิ์บางคล้า เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง อยู่ในพื้นที่ของตำบลบางคล้า อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราว่ากันว่าวัดโพธิ์บางคล้าเป็นวัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อ 200 กว่าปีมาแล้วในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช วัดโพธิ์บางคล้า มีพื้นที่ประมาณ 31 ไร่ บริเวณวัดปกคลุมด้วยต้นไม้มีความร่มรื่น เป็นธรรมชาติมากครับ มีต้นไม้สูงใหญ่นานาชนิด พื้นที่วัดได้ถูกจัดแบ่งเป็นส่วนๆ โบสถ์ด้านหน้า มีรั้วกั้นล้อมรอบ วัดโพธิ์บางคล้าไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นมาในสมัยใด แต่สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ราวปีพุทธศักราช 2309 คราวพระเจ้าตากสินนำกองกำลังตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา และได้สู้รบกับกองกำลังพม่าครั้งสุดท้ายที่ปากน้ำโจ้โล้ ก่อนเดินทัพไปเมืองจันทบูรสันนิษฐานว่าอาจได้แวะมาพักทัพที่วัดแห่งนี้ วิหารเก่า ตั้งอยู่ติดกับถนน ริมกำแพงรั้วตรงประตูทางออกจากวัด มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่ตรงข้ามกัน วิหารหลังนี้เป็นวิหารขนาดเล็ก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช 2310 ถึง 2315 ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นศิลปะอยุธยาผสมกับรัตนโกสินทร์ ลักษณะของวิหาร ก่ออิฐถือปูนทรงจตุรมุข หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาเกล็ดเต่า ประดับช่อฟ้าใบระกา หน้าบันไม่มีลวดลาย มีประตูทางเข้าสองด้าน คือด้านทิศเหนือ และทิศตะวันตก ประตูทางเข้าวิหารจะอยู่ด้านหลัง หันหลังให้ถนนในวัด เวลาจะเดินเข้าจะต้องเดินอ้อมไปเข้าทางฝั่งด้านใน พื้นรอบนอกวิหารเป็นศิลาแลง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ซึ่งเรียกกันว่าหลวงพ่อโต เดิมวิหารนี้เคยมีระเบียงคดล้อมรอบ และภายในระเบียงคดนั้น เดิมมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย 9 องค์ ประดิษฐานอยู่โดยรอบ ปัจจุบันไม่มีแล้ว ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม เรามาชมความสวยงามด้วยกันครับ สิ่งที่สร้างความประทับใจแก่ผู้ที่มาเที่ยววัดโพธิ์บางคล้า สิ่งแรกที่จะได้เจอเลย คือค้างคาวแม่ไก่ ที่อาศัยอยู่ภายในบริเวณวัดอย่างเป็นธรรมชาติ โดยมักจะเกาะกันเป็นกลุ่ม ตามกิ่งต้นโพค้างคาวเหล่านี้มีความผูกพัน และอยู่ที่วัดมาเป็นเวลานานแล้ว และไม่เคยไปทำความเสียหาย กินผลไม้ของชาวบ้านที่ปลูกไว้เลย เรื่องแปลกก็คือ เล่ากันว่าในปีพุทธศักราช 2500 ทางวัดได้จัดงานฝังลูกนิมิตเป็นเวลา 9 วัน 9 คืน ในช่วงเวลานั้นค้างคาวเหล่านี้ก็จะบินไปอาศัยอยู่ที่อื่น โดยไม่ทำความรำคาญ หรือรบกวนผู้มาทำบุญ พอหมดงานบุญแล้วจึงกลับมาอาศัยอยู่ภายในวัดเช่นเดิม ศาลาพระพุทธรูป องค์สำคัญสำคัญ เป็นศาลาแบบเปิดโล่ง ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวิหารเก่า ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปมากมาย เช่น รูปหล่อพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง พระศิวลี และที่เห็นแปลกกว่าที่อื่นๆ คือ พระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกรกิริยา และพระพุทธรูปที่ทำเป็นพระเบญจภาคีทั้งห้า จำลองขึ้นจากพระเครื่อง จุดนี้สามารถเข้าไปกราบจุดธูปเทียน กราบสักการะ และปิดทองที่องค์พระได้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ